นายสมศักดิ์เทพสุทินนะครับพร้อมด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม และการรัฐมนตรีซอยนะครับลงพื้นที่ไปที่จังหวัดศรีสะเกษไปตรวจงานราชการในเทือนนี้นะครับแล้วก็มีสสในพื้นที่นะฮะนำประชาชนไปยื่นเรื่องนะครับเพื่อร้องเรียนไอ้เพื่อเรียกร้องนะฮะให้แก้ไขปัญหาถนนเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดครับ นายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีนะครับพร้อมด้วยนะฮะนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม และการนางมนพรเจริญศรีครับรัฐมนตรีซอยว่าการกระทรวงคมนาคมและคณะครับเพิ่นก็ได้ลงพื้นที่นะฮะไปตรวจราชการที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับโดยมีนายอนุพงศ์สุขสมนิตครับผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษให้การต้อนรับในเทื่อนี้นำนะฮะ โดยนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเพิ่นก็ได้บอกนะครับว่าท่านนายกรัฐมนตรีนะครับได้สั่งการให้ลงพื้นที่ในเทื่อนี้นะครับมารับทราบปัญหาความต้องการของประชาชนและกับพบกับสสนะครับซึ่งเป็นตัวแทนของชาวบ้านเพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกันนะครับโดยเฉพาะเรื่องถนนซึ่งกระทรวงคมนาคมรับผิดชอบโดยตรงกันเลยนะฮะแขวงทางหลวงและก็แขวงทางชนบทนำนะครับเพิ่นก็ได้เสนอโครงการปรับปรุงและก็ขยายช่องทางจราจรมาแล้วนะครับเพื่อให้การสัญจรและการขนส่งสินค้ามีความสะดวกสบายปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ อีกทั้งนะฮะยังสามารถเชื่อมโยงไปกับจังหวัดใกล้เคียงได้นำนะครับนับได้ว่ามีความจำเป็นเป็นอย่างมากซึ่งเพิ่นก็สิได้เร่งนะครับหางบประมาณมาดำเนินการให้นะฮะเพื่อถือว่าพอถือว่าเป็นปัญหาที่เร่งด่วนและก็มีความต้องการของชาวบ้านผ่านสสในพื้นที่นำนะครับเขามีเสียงสัมภาษณ์ครับลองไปฟังเสียงเพิ่นฮะ
และกรมทางชทางหลวงชนบท ได้มีการ Presentation ให้ดู นั้นก็เป็นโครงการที่มีความสำคัญแล้วก็เป็นประโยชน์ทั้งสิ้น ซึ่งทางผมเองก็คง ได้สั่งการให้กระทรวงคมนาคมนะครับว่า จะบรรจุลงไปในแผนของกระทรวงคมนาคม และพยายามจะ หางบประมาณนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ได้งบประมาณแล้ว แต่บางส่วนที่ ยังไม่ได้งบประมาณเพิ่มเติมก็คงจะต้องมีการขอกับ ในอนาคตคงจะต้องขอเพิ่มเติมครับ
นั่นก็คือเสียงสัมภาษณ์นะครับของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับเพิ่นบอกว่ากำลังเร่งหางบประมาณมาปรับปรุงซ่อมแซมถนนให้อยู่นั่นเองนะฮะน้องแตงครับ
ค่ะ ค่ะ